สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูปลาค่ะก็คือปลาจะละเม็ดขาวนึ่งเต้าซี่ค่ะ เมนูปลาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทานปลาบ่อยๆแล้วเราจะฉลาดนะคะเราเลือกปลาจะละเม็ดขาวซึ่งมีความนุ่มอร่อยมากกว่าปลาจะละเม็ดชนิดสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะปลาจะละเม็ดขาวนึ่งเต้าซี่นะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้นะคะ นี่คือปลาจะละเม็ดขาวซึ่งคนจีนเราเรียกว่าแปะเยื่อนะคะ รูปร่างก็จะกลมๆป้อมๆเนี่ยนะคะวิธีเลือกซื้อก็คือเราจะต้องดูให้ออกเป็นสีขาวอมเงินๆเนี่ยนะคะแล้วก็หางปลาเนี่ยครีบปลาเนี่ยจะต้องไม่ฉีกขาดนะคะแล้วก็ครีบเนี่ยจะต้องสมบูรณ์นะคะแล้วก็เวลากดไปเนี่ยจะต้องไม่ยุบลงไปนะคะก็คือถือว่าเป็นปลาสดนะคะ สำหรับท่านที่อยู่แดนไกลนะคะสามารถหาซื้อปลาจะละเม็ดขาวเนี่ยในชื่อของ Silver Pomfret นะคะหรือ White Pomfret ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาต่อนะคะ อันนี้เป็นขิงซอยนะคะซอยเป็นยาวๆชิ้นยาวๆเลยค่ะแล้วก็ใช้หมู3ชั้นนะคะ แล้วก็ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวลวกนะคะเราใช้เอาไว้รองใต้ฐานปลาเวลาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเต้าซี่นะคะซึ่งมันก็คือถั่วดำนะคะถั่วดำเอาไปหมักกับเกลือนะคะแล้วเขาก็มาตากแห้งรสมันก็จะออกเค็มๆนิดนึงเอาละค่ะสำหรับคนที่อยู่แดนไกลนะคะสามารถหาซื้อได้ในนามของ Black Bean นะคะ แล้วก็นี่คือพริกชี้ฟ้าค่ะเราซอยเป็นยาวๆนะคะเราจะใช้ในการตกแต่งจานด้วยแล้วก็เป็นส่วนผสมด้วยค่ะอันนี้คือพริกไทยป่นนะคะและน้ำตาลทรายค่ะเอาละค่ะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะขั้นตอนต่อไปของการปรุงนะคะปลาจะละเม็ดขาวเนี่ยนะคะนั่นก็คือ เราจะนำปลาเนี่ยนะคะมา บั้งนะคะ ไซส์นี้ก็คงจะบั้งได้แค่3รอยนะคะตรงนี้ นะคะ3ครั้งคราวนี้ เพื่อที่เราจะได้นำเอาส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย มาวางทับนะคะแล้วก็ให้น้ำซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะคือใช้มีดที่คมนะคะ วางเฉลียงนะคะแล้วก็บั้งเข้าไป ในระหว่างที่บั้งปลาเนี่ยนะคะได้วอร์มลังถึงไว้แล้วนะคะ สำหรับที่จะไปนึ่งปลานะคะ ทีนี้ ได้3รอยนี้แล้วนะคะเราก็จะบั้งต่อด้านนี้นะคะ2ในระยะห่างเท่าๆกันนะคะค่ะ ก็ได้ปลาที่บั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมานำใส่จานเพื่อจะ นำไปนึ่งนะคะ โดยที่เราจะนำเห็ดหอมนะคะวางก่อน นะคะแล้วก็ตามด้วยหมู3ชั้น นะคะ หมู3ชั้นนี่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงก็ได้ค่ะเพราะว่าชิ้นใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะ ทานลำบากนะคะ ถ้ามีเป็นเบคอนก็ใช้เบคอนก็ได้หรือนะคะ เพื่อให้ น้ำที่จะซึมเข้าไปในตัวปลานอกจากจะน้ำจากเนื้อปลาที่หวานแล้วนะคะเราจะได้น้ำจากเห็ดหอมแล้วก็ หมูเนี่ยค่ะ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อปลาโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคเราก็อาจจะโรยขิงนิดนึงนะคะ โอเค ท่านผู้ชมคะ ยังไม่เสร็จนะคะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาทำน้ำราดตัวปลาและเราจะนำไปนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำน้ำที่จะใช้ราดบนตัวปลาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ มาดูขั้นตอนต่อไปของการทำน้ำราดปลาจระเม็ดขาวนึ่งเต้าซี่กันนะคะนั่นก็คือเราจะนำขิงนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เต้าซี่ลงไปนะคะ เต้าซี่เนี่ย ชนิดแห้งเนี่ยนะคะต้องเอาไป ล้างด้วยน้ำนิดนึงก่อนนะคะเพื่อลดความเค็มลงนะคะแล้วก็มาใช้มันก็จะนิ่มๆนะคะจากนั้นเราก็ใส่นี่ค่ะน้ำตาลทรายนะคะ โอเคแล้วก็ใส่พริกนะคะพริกชี้ฟ้าสีแดงเนี่ยนะคะ ลงไปค่ะ แล้วเราก็คลุกให้ทั่วนะคะให้น้ำตาลทรายละลายนิดนึงก็ได้ค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ นำมาราดบนตัวปลาก่อนนำไปนึ่งค่ะ ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมในการทำที่บ้านนะคะเรา ทำได้โดยไม่ต้องไปจ่ายค่า อาหารแพงๆตามภัตตาคารนะคะเพราะว่าปลาจะละเม็ดเนี่ยเป็นสูตรของภัตตาคารนะคะ เอาละค่ะคราวนี้เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะลังถึงเตรียมเรียบร้อย ใส่ลงไปนะคะ น้ำเดือดได้ที่นะคะ สำหรับปลาไซส์นี้นะคะกับน้ำที่เดือดเราจะใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีค่ะเพราะว่าถ้านานไปนั่นหมายความว่าเนื้อปลาจะแห้งนะคะแล้วก็อาจจะไม่อร่อยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามารอนะคะว่าหลังจากที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาของปลาจะละเม็ดขาวนึ่งซีอิ๊วจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะปลาจะละเม็ดขาวนะคะนึ่งเต้าซี่เนี่ยนะคะได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันค่ะว่า หน้าตาน่ารับทานแค่ไหน โอเค นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าก่อนจะทานเนี่ยนะคะเราอาจจะ ตกแต่งจานนิดนึงนะคะ ด้วยผักชีหรือว่าถ้าชอบเป็นขึ้นช่ายก็เป็นขึ้นช่ายได้นะคะ แล้วก็นี่คือ ผักกาดขาวที่ลวกแล้วนะคะก็สามารถจะมาใช้ รองหรือว่าวางไว้ข้างๆได้นะคะ โอเค ปลาจะละเม็ดขาวเนี่ยนะคะให้พลังงานนะคะแล้วก็มีโปรตีนที่สูงมากยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ